ต้อง drop สีลง มันเข้มไปหมด ต้องอ่อนเอานวลนวลนะ สีเหมือน contour แต่นวลนวล ไม่งั้นก็สว่าง
สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คุณสวนีกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คิดถึงนะคะ ดูแลตัวเองด้วย รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ว่างๆแล้วแวะมาที่คลินิกนะคะ <laughs> สวัสดีแฟนคลับทุกคนเจอกัน ตอนนี้ที่ปิ่นเกล้านะคะ ก็เราย้ายมาอยู่ริมถนนเห็นชัดเลยค่ะ จอดรถหน้าร้านเลยนะคะ เพื่อนๆชอบ แล้วก็ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นเยอะมากนะคะ ก็โปรแบบโปรกระน้ำกระหน่ำนะคะ ใครที่อยากฉีดฟิลเลอร์ เราก็มีโปรซีซีละ ห้าพัน บาท โปรทีมแพทย์ สี่พันห้าร้อย ซื้อ สอง ซีซีเหลือ แปดพัน ลดแล้วลดอีกไม่พอโอนจองมา หนึ่งพัน ได้หน้าใสสลายไขมันฟรีอีกอย่างละหนึ่งเข็มนะคะ ลดแลกแจกแถมนะคะ ช่วงนี้นะคะ โปรเยอะเหลือเกินนะคะ ส่วนใครที่อยากเก็บกรอบหน้า การันตีท้าพิสูจน์ยก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่เคยมีใครไม่ยก และที่สำคัญไม่มีรอยแผลเป็น ไม่มีผังผืด ไม่บวม การันตีไม่บวมด้วยนะคะ ยกเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่บวม ไม่เป็นผังผืด ไม่มีแผลเป็นนะคะ เห็นผลทันที แล้วก็กระตุ้นคอลลาเจนทำให้ได้หน้าเด็กด้วย ในราคาพิเศษนะคะ มีโปรซูเปอร์ลีฟนะคะ คุณลีมิน ขอบคุณนะคะ บอกว่าหมอนุ่นสวยมาก ขอบคุณค่ะ ก็ตัวนั้นนะคะ ก็จัดโปรอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แจกส่วนลดให้แฟนคลับ สามพัน นะคะ เหลือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ ฉีดใต้ตานะคะ ฉีดได้ ฉีดขมับก็ฉีดได้นะคะ โปรราคาพิเศษเลยนะคะ ฉีดกับหมอ ห้าพัน นะคะ ถ้าฉีดกับทีมแพทย์ สี่พันห้าร้อย ซื้อ สอง ซีซี ทีมแพทย์เหลือ แปดพัน ด้วยนะคะ ถูกพิเศษเลยนะคะ ตอนนี้ลดแลกแจกแถมมาก แล้วก็ ของแถม คนไข้โอนจองพันเดียว คนไข้ได้หน้าใสหนึ่งเข็มนะคะ เป็นพลาเซนต้าสวิตค่ะ ตอนฉีดอาจจะมีแสบๆบ้าง แต่มันจะช่วยเรื่องกระตุ้นคอลลาเจนนะคะ ทำให้หน้าใสด้วย แล้วก็ได้สลายไขมัน แอล แอล ดี ค่ะ เป็นแฟตพรีเมียมไม่บวมนะคะ ได้อีกหนึ่งเข็มนะคะ คุณนิชมนบอกว่าคิดว่าสาวเกาหลีขอบคุณค่ะคนไข้ อยู่ได้เพราะคำชมเลยนะคะ เวลาคนไข้อยากได้ส่วนลดพิเศษเข้ามาปุ๊บชมเลยนะคะ บอกว่าหมอสวยมาก <laughs> หมอลดให้เพิ่มเลย <laughs> บ้ายอนะคะ บ้ายอ ชมอะไรก็ได้นะ ชมว่าสวยปุ๊บลดพิเศษเลยนะคะ คุณพิมพการบอกว่าคุณหมอรูปหน้าสวยขึ้น ใช่แล้วนะคะ หมอทำหน้ามาเพิ่ม ไปร้อยไหมมาเพิ่มนะคะ คุณจุ๋มนะคะ ร่องแก้มเนี่ย ถ้าอยากเอาสวยเป๊ะๆก็ฉีดทั้งคู่ไปเลยค่ะ ฉีดทั้งฟิลเลอร์ ฉีดทั้งไหมน้ำ ไหมน้ำมันช่วยให้ผิวนะคะ ฟูกระชับ กระชับรูขุมขน แล้วก็ใส แล้วก็ฉ่ำ แล้วก็ฟิลเลอร์เนี่ยมาเพิ่มปริมาตร โอ้โห ฉีดเข้าไปแล้วสวยเวอร์วังอลังการนะคะ บอกเลยนะคะว่าสวยจริงนะคะ คุณลาบอกว่าเพิ่งฉีดฟิลเลอร์มา สวยไปแล้วใช่ไหม <laughs> สาวสวยในมุมมืด <laughs> มุมมืดโลกพิสดาร <laughs> ร้อยไหมมีโปรนะคะ ถ้าใครชอบแบบว่า เอาแบบนี้ดีกว่า เราเริ่มตั้งแต่ ห้าพัน ก่อน ห้าพัน คนไข้จะได้ไหม BlueRose ไหม BlueRose ของเราก็ไม่ธรรมดานะคะ ยกเวอร์วังอลังการนะคะ เฉลี่ยเส้นละ พันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สี่เส้นนะคะ ในราคาเพียงแค่ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ก็มีโปรอีกโปรหนึ่ง ไหม BlueRose สิบสอง เส้นค่ะ หมื่นเดียว เหลือตกเส้นละประมาณ สิบสอง เส้นหมื่น เอา หนึ่งหมื่น ตั้งหารด้วย สิบสอง นะคะ น่าจะเหลือประมาณ สิบสอง ห้า หก สิบ สิบสอง หก เจ็ดสิบสอง ตกเลขนะคะ น่าจะเหลือประมาณ แปดร้อย กว่าบาทค่ะ ถูกเวอร์มากเลยนะคะ ถูกจนคิดเลขไม่ คิดเลขไม่ถูกเลยอะค่ะ มันถูกจริงๆ สิบสอง เส้นนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ถูกมากนะคะ แล้วก็โอนจองพันหนึ่ง โอนจอง หนึ่งพัน บาท ได้หน้าใสสลายไขมันฟรีด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่าของแถมเยอะมาก อยากยกกรอบหน้านะคะ คุณจาริยา คุณจาริยามีงบเท่าไหร่ ถ้ามี ห้าพัน ทำ BlueRose อ่ะ ทีนี้ต่อจาก BlueRose เราจะมากันที่ไหม Angel หรือว่า MiniFaceLift นะคะ เราเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของเราเลยนะคะ ที่อื่นเนี่ยชอบก๊อปปี้ของเรานะคะ แต่ว่าเราเนี่ยเป็นต้นเรื่องเลย เป็นต้นฉบับนะคะ เป็นหนัง original original ต้องมาที่นี่นะคะ ของแท้แน่นอน เรื่องของการร้อยไหมเราเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ ขอเราขอเป็นอันดับหนึ่งในประเทศก็พอนะคะ ทำกันมาตอนนี้นะคะ ก็เกินแสนแล้วนะคะ เข้าหลักล้านเคสแล้วนะคะ เพราะว่าเราทำมา สิบหก ปีแล้วนะคะ ดูหน้าหมอนะคะ ตอนนี้เป็นคุณป้าแล้วนะคะ สิบหก ปีแล้วนะคะ หมอทำหน้าคนไข้มาก็ สิบหก ปี ปีนี้เข้าปีที่ สิบหก ก็ค่อนข้างมั่นใจนะคะ ว่าทำมาเยอะจริงนะคะ โอ้ย โม้อีกแล้วนะคะ ลืม ลืมตัวนะคะ อ่ะ เรามาต่อกันที่โปรโมชั่น MiniFaceLift นะคะ MiniFaceLift นี่ก็ลดราคาค่ะ จาก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เหลือเพียง แปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ลดครึ่งราคากันไปเลยนะคะ ก็ใครเคยร้อยไหมที่ไหนมา เจอวิธีการร้อยที่มันแปลกๆ แล้วมันไม่ยก แล้วมันก็บวม แล้วมันก็เจ็บ ลืมไปเลยนะคะ เปิดใจค่ะ ให้หมอนุ่นเข้าไปยืนในใจนะคะ ยกแน่นอนนะคะ ให้ดูหน้าหมอเป็นตัวอย่าง <laughs> หน้า before ป้ามาหนักมาก โอ้ยชอบโชว์หน้า before นะคะ มีรูปเดียว เดี๋ยววันหลังจะไปหารูปอื่นมาเพิ่ม <laughs> ขอโชว์หน้า before ก่อนคนไข้หลายคนอาจจะไม่เชื่อนะคะ ว่าป้ามาไกลมาก เป็นคุณป้าแล้วนะคะ จะสี่สิบแล้วนะคะ ก็ทำมาสิบหกปีแล้วนะคะ นี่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  ถ่ายเก็บไว้นะคะ เดี๋ยวจะไปหารูปอื่นมาโชว์อีก <laughs> แต่รูปนี้เป็นรูปที่สวยมากเลยนะคะ เป็นรูปที่หมอไปออกงานนะคะ ไปงานรับปริญญาเพื่อน เห็นไหมคะ ในวัยที่หมอเป็นเด็ก ตอนนี้ป้าเป็นคุณป้าแล้วนะคะ สี่สิบแล้ว ทำมาสิบหกปีแล้ว ถ้าเข้าเวลาที่เขานับเคสกัน เขานับกันหลักล้านแล้วนะคะ หลักล้านเคส ทำเยอะจริงๆนะคะ แล้วก็ประสบการณ์เยอะ แต่เราไม่ขี้โม้นะ เราชอบพูดเรื่องที่เราทำได้เท่านั้น <laughs> คุณหญิงโรสบอกว่า ซี เอฟ ไม่ทัน เศร้าจัง จะให้แจกซ้ำใช่ไหมอ่ะ คุณหญิงโรสขอโปร เราเอาโปรแองเจิลก่อน แองเจิลลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ แปดพัน นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาต่อกันที่โปรไหมน้ำค่ะ อ่ะ เพื่อนๆ request ขอ ซี เอฟ ไหมน้ำ ให้เฉพาะคนที่โอนจองด้วยนะจ๊ะ เวลาไม่โอนจองแล้วเนี่ยจะทับสิทธิ์คนอื่นนะคะ เราขอจำกัดจำนวนนะคะ คุณเนเน่บอกว่าหมอหน้าเปลี่ยนไปเยอะนะคะ อันนี้หมอร้อยไหม SuperLift มา แล้วก็ฉีดไหมน้ำเพิ่ม ฉีดไหมน้ำมาแล้วมันดียังไง หน้ามันเด็กค่ะ หน้ามันเด็กเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันกระตุ้นคอลลาเจนนะคะ ทำให้คอลลาเจนเนี่ยสร้างเยอะขึ้น หน้าแบลใช่ไหม ใส่แว่นด้วย ทำหน้าเหมือนลูก <laughs> เป้าหมายเราแค่หน้าเด็กเท่าลูกสาวหมอก็พอ <laughs> ก็ไหมน้ำนะคะ ข้อดีก็คือ เออ เราลืมลดราคา ลดราคาก่อน ขอเฉพาะ ซี เอฟ ในไลฟ์สดเหมือนเดิมค่ะ ใครที่ ซี เอฟ ไม่ทันจากเมื่อวาน วันนี้หมอให้โอกาสอีกรอบนึงนะคะ ซี เอฟ โอนจองด้วยนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ ก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ ซี เอฟ โอนจอง หนึ่งพัน นะคะ รับเฉพาะในไลฟ์สดนะคะ คุณหญิงโรส ซี เอฟ ด่วนเลยนะจ๊ะ อ่ะ ทีนี้มีคนไข้ถามว่า ร้อยสิบสอง เส้นกับโบ คุณชมพู่ง่ายมากเลย เดี๋ยวหมอดูหน้าจริงเลือกให้ ขมับได้ไหม ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากได้ยกกระชับพร้อมเติมเต็มต้องทำโปรแกรม Super Lift นะคะ เพราะว่าโปรแกรม Super Lift เนี่ยนอกจากจะได้ยกกระชับและยังได้เติมเต็มด้วย คุ้มค่าใช้จ่ายได้ เศรษฐกิจยุคนี้แนะนำ Super Lift นะคะ เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะคะของโมนาโคเลยนะคะ ก็คือดึงยกเติมเต็ม ตอบทุกโจทย์ ประหยัดค่าใช้จ่าย คุมงบได้ ไม่บานปลาย บางคนบอกว่าไปฉีดมาแล้วบานปลายมาก ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ คุมค่าใช้จ่ายได้ที่นี่จ้ะ ก็บอกเลยว่ามีงบเท่าไหร่ ช่วย ช่วยบริหารจัดการให้ มิลลิ FaceLift นะจ๊ะ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เราใช้ไหมแค่สองเส้นหน้าก็ยกแล้วนะจ๊ะ แต่ถ้าอยากได้ยกเยอะๆหน่อยทำสี่เส้นแค่ หมื่นห้าพัน จ้ะ โหน่งไม่ได้มาเจอกันนานเลย ว่างๆดูแล้วกดแชร์ด้วยนะคะ <laughs> คุณสิริกัญญา ฉีดฟิลเลอร์มาไม่ต้องฉีดสลายฟิลเลอร์ค่ะ หมอสามารถฉีดไขมันไปบนฟิลเลอร์ได้ ตอนนี้ไขมันหน้าหน้าเด็ก <laughs> เรามีโปรโมชั่นนะคะ เหลือเพียง สองหมื่น บาทค่ะ ถูกเวอร์ ช่วงนี้ถูกทุกอย่าง ไม่ต้องคิดเยอะนะคะ ช่วงนี้สวยคุมงบได้ ลดราคาเวอร์มาก อย่าไปทำพังที่อื่นก็พอนะคะ ตอนนี้ขายของถูกจริงนะคะ เพราะว่าเวลาให้มาซ่อมหน้าแล้วเศร้าแทนบางอย่างซ่อมไม่ได้ด้วย เดี๋ยวนี้หมอไปดูรีวิวบางร้านร้อยไหมแปลกมาก ร้อยแล้วบวมแล้วพัง แล้วก็บอกลูกค้าว่าเดี๋ยวมันจะสวยเองนะคะ ของเรานี่คนไข้ไม่ต้องไปเสี่ยงนะคะ ร้อยแล้วยกเลยนะคะ ยกเห็นทันทีหน้าไม่บวมด้วยหลังทำนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไม่มีแผลเป็นไม่มีผังผืด คนไข้ที่ ซี เอฟ แล้วรบกวน inbox นะคะ เดี๋ยวหมอส่งเลขบัญชีให้นะคะ คุณลิมบอกว่าหมอหน้าใสมาก อันนี้ฉีดไหมน้ำมานะจ๊ะ คุณน้อยหน่านะคะ ตัว แปดพัน นะคะ เราใช้ข้างละหนึ่งเส้น เพื่อยกกระชับเก็บกรอบหน้า ถ้าอยากได้อีกหนึ่งเส้น เราก็จะเอามายกหน้าแก้มยกตา หนึ่งเส้นของหมอยกทุกเคสอยู่แล้ว คนไข้ไม่ต้องเครียดนะคะ คำว่าหนึ่งเส้นก็คือหนึ่งแนวของการยก ที่อื่นหนึ่งเส้นอาจจะไม่ยกเลย ก็เลยต้องใส่เข้าไปหลายๆเส้น เพื่อเข้าไปซ่อมเส้นแรกที่มันไม่ยก แต่ของเราทุกเส้นของเรายกการันตีทุกเส้นที่คนไข้ซื้อเห็นผลทันทีนะคะ แล้วก็หลังทำไม่เจ็บ ไม่ต้องพักฟื้น แล้วก็ไม่เป็นผังผืดด้วย ทุกๆแนวที่หมอยกก็คือยกตามแนวมือดึงเลย สมมติว่าคนไข้อยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ คนไข้ก็ลองเอามือดึงดูว่าอยากจะดึงกันกี่แนว สมมุติว่าเก็บกรอบเราก็ใช้แค่แนวเดียว แนวเดียวของเราก็คือเส้นเดียวก็พอแล้ว เพราะว่าไหมของเราเป็นไหมพิเศษ เส้นใหญ่มากนะคะ แล้วก็เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของเราเลยนะคะ ไม่เหมือนที่อื่น การันตีว่ายกก็คือยกเลย คนไข้ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะชอบมาลองค่ะว่าเส้นเดียวมันจะยกได้จริงหรือเปล่า หมอก็จะท้าให้ดูที่เส้นเดียวหรือจะ ได้ยกกลับบ้านไปข้างเดียวหมอก็กล้าท้าพิสูจน์ว่ายกแน่นอนนะคะ คุณน้อยหนานะคะ แปดพัน บาทหน้าก็สวยแล้วค่ะ คุณณัฐอรนะคะ ซุปเปอร์ลิฟต์นะคะ จัดโปร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ลดให้คนไข้อีก สามพัน ด้วยนะคะ เหลือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นค่ะ ไหมน้ำนะคะ อยู่ได้ประมาณ สิบสอง เดือนถึง สิบแปด เดือนค่ะ โปรโบท็อกนะคะ เอาไปเลย หนึ่งร้อย ยูนิต ห้าพัน บาท ฟรี แอล แอล ดี ให้ด้วย หก เข็ม ใช้สลายไขมันนะจ๊ะ คุณจริยา เฉพาะในไลฟ์สดนะคะ ปกติไม่ลดนะคะ ถ้า walk in มาไม่ได้ดูไลฟ์สดไม่ใช่แฟนคลับไม่ลดนะคะ วันนี้ลดให้แค่ สอง วันนะคะ ถ้าคุณจริยาอยากมาฉีดเพิ่ม ซี เอฟ นะคะ หนึ่งพัน จะได้ได้ราคานี้นะคะ ให้สิทธิ์เฉพาะคน F ในไลฟ์สดนะคะ capture ด้วยนะคะ capture ด้วย โปร SuperLift นะคะ ก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แก้มหนึ่งข้างที่ตอบใช้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ซีซีนะคะ ก็ ซีซีละ ห้าพัน คุณลิมนะคะ ฉีดไขมันหน้าเด็กพอไขมันติดแล้วคนไข้ค่อยไปออกกำลังกายลดน้ำหนักต่อนะจ๊ะ ซี เอฟ ใหม่น้ำค่ะ ลดให้เลย ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ เจ็ดพันห้าร้อย นะคะ คุณณัฐอรได้ค่ะ เดี๋ยวหมอเลือกให้นะคะ ครอบครัวตัวอูสวัสดีค่ะ ก็ น้ำนะคะ หมอสามารถแบ่งฉีดให้ตามที่คนไข้อยากจะฉีดได้เลยค่ะ โบนะคะ แนะนำมีโบทูแลกกับฮูเจลค่ะ รอยอยู่นะคะ คุณบีบีเบอรี่เข้ามาฉีดได้เลยจ้ะ สวยเติมได้นะคะ คนไข้ความสวยเติมได้ไม่ต้องเครียดนะคะ นี่นะคะ คุณปราณทิพย์บอกว่าเคยไปร้อยมาแล้วนะคะ ยกจริงเก่งมาก ใช่ค่ะ อันดับหนึ่งเรื่องปั้นหน้านะคะ เรื่องปรับรูปหน้าต้องมาหาหมอนุ่นเลยนะคะ อันดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ร้อยไหมที่อื่นมาหน้าด้านขวายังเจ็บอยู่เลย สามเดือนแล้ว ต้องเข้ามาให้หมอดูนะคะ ขอตรวจหน่อยนะคะ เพราะว่าที่เจอบ่อยๆเลยนะคะ ก็ติดเชื้อค่ะ ขอตรวจรักษานะจ๊ะคุณน้ำตาล ร้อยมาจากที่อื่น หน้ามีปัญหา หมอนุ่นรับแก้นะจ๊ะ คุณลิมนะคะ ซี เอฟ Botox ร้อย ยู นะจ๊ะ ทัก inbox ให้ด้วยนะ มีใครอยากได้โปรอะไรอีกจ๊ะ คุณลิมทัก inbox ให้หมอด้วยนะคะ คุณยาว่าไม่รู้ของแถม ได้ของแถมหนึ่งเซตโอนจองแค่ หนึ่งพัน นะคะ วันที่มารับบริการหมอก็จะเลือกให้เองได้เลยค่ะ ยังไม่รู้จะทำอะไรเลย เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ นัดวันไหนก็ได้นะคะ เดี๋ยวหมอดูให้ วิตามินผิวขาวนะคะ หนึ่งพัน บาท เป็นวิตามินสูตรเข้มข้น ถ้าใครอยากได้สูตรเดียวกับหมอ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ สูตรที่หมอทำเป็นประจำนะคะ มืดมืดมืด <laughs> ไฟนั่งไปนั่งมาไฟหายนะคะ ล่องหว่างคิ้วลึกมาก ร้อยไหมหว่างคิ้วค่ะ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้สี่เส้นเลยทีเดียว โปรร้อยไหมหว่างคิ้วจัดโปรให้เลยนะจ๊ะ สว่างยัง <laughs> ต่อไปต่อมามืดนะคะ เข้าไปอยู่มุมมืดนะคะ มุมมืดโลกพิสดารนะคะ มีเงินได้มาเลย คุณเอบอกนะคะ ห้าพัน ก็มาได้เลยนะจ๊ะ ได้ฟิลเลอร์หรือโบท็อกซ์แล้วนะจ๊ะ ถ้าโอนจอง หนึ่งพัน ได้โปรในไลฟ์สดค่ะ แนะนำนะคะ โอนจองโปรไหมน้ำไว้ก่อน เพราะมันถูกที่สุดแล้วจะไม่ลดนะคะ ปกติไม่ลดนะคะ ไม่ลดราคา โปรฟิลเลอร์นะคะ ก็ ซี เอฟ Filler โอนจองพันเดียว โอนจองพันเดียว ร่องแก้มเยอะ ทำ super lip ไหม <laughs> คุณชมพู่บอกว่าหน้าหมอจะมาแบบผุบๆโผล่ๆแบบนี้นะคะ <laughs> ฮาใช่ไหมคะ จริงๆเป็นคนฮามากนะ ก็ร่องแก้มเติมฟิลเลอร์ หนึ่ง ซีซี ห้าพัน บาท สอง ซีซี หนึ่งหมื่น บาท คุณประสงค์มีงบเท่าไหร่ ทำตามงบไม่ต้องเครียด เวลาคนไข้ต้องการมาทำหน้ากับหมอใช่ไหมคะ คนไข้ไม่ต้องเครียดเรื่องงบ เรื่องค่าใช้จ่าย คนไข้แค่บอกหมอก็พอว่าคนไข้อะมีงบเท่าไหร่ใช่ไหมคะ พอคนไข้บอกมาปุ๊บ หมอจะช่วยเลือกโปรแกรมที่ถูกที่สุดณวันนั้นให้เลย แล้วก็เลือกโปรแกรมที่เหมาะสมที่สุด สำคัญคือต้องเลือกที่มันเหมาะสมกับใบหน้า อะไรที่มันไม่เหมาะสมไม่ต้องทำเปลืองเงินค่ะคนไข้ ได้ค่ะคุณซันนี่ ซี เอฟ ก่อนโอนในไลฟ์นะคะ ก็เดี๋ยวเราเลือกผลิตภัณฑ์ทีหลังได้ค่ะ ก็ ซี เอฟ ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ทัก inbox โอนจองนะคะ ให้สิทธิ์เฉพาะคนไข้ที่โอนจองเท่านั้นนะคะ คุณเล็กๆนะคะ ต้อง ซี เอฟ ในไลฟ์สดนะคะ ต้อง ซี เอฟ ในไลฟ์นี้นะคะ ซี เอฟ แล้วก็โอนในไลฟ์นี้แยกงานกันค่ะ แยกโปรกันนะคะ แต่ละโปรเราให้สิทธิพิเศษแตกต่างกันนะคะ คุณดวงเนตรทำ Super Lift พร้อมกับไหมน้ำได้จ้ะ จะได้สวยเป๊ะๆ ทำฟิลเลอร์พร้อมกันไปด้วยก็ได้ ใครมีปัญหาปากตกร้อยไหมยกมุมปากก็ได้ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ร้อยไหมจมูกเราใช้ไหมตัว Angel ร้อยยกเสริมจมูกก็ได้ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ อยากหน้าตึงๆ ทำเยอะๆ สวยเติมได้ ค่อยๆเติมห้ามเครียด แล้วเราก็มี Thermage นะคะ เครื่องของเกาหลีนะคะ เพื่อนๆมาทำได้ในราคา ห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องเครียดเลยนะคะ สองร้อยช็อต ห้าพัน บาทนะคะ โปร Super Lift หมื่นห้าพัน ให้ส่วนลด สามพัน เลย ได้ความตึง ได้ความยก แล้วก็ได้ความเติมเต็มด้วยนะคะ ใครที่สนใจเนี่ยไม่ต้องซีเรียสเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะ บอกหมอได้ว่ามีงบเท่าไหร่นะคะ บางคนเนี่ยกลัวว่าค่าใช้จ่ายจะบานปลายบอกได้เลยนะคะว่า ซี เอฟ โปรอะไรนะคะ แล้วก็อยากได้โปรแกรมประมาณไหน ต้องการแก้ปัญหาอะไรนะคะ หมอเลือกให้ไม่เคยผิด ซี เอฟ โอนจองแค่พันเดียวนะคะ ที่เหลือเดี๋ยวหมอช่วยเลือกให้ เงินไม่พอเดี๋ยวหมอช่วยลดราคาให้ไม่ต้องเครียด ทำหน้าละห้ามเครียดคนไข้ ทำแล้วเครียดเนี่ยหน้ามันจะเหี่ยวนะคะ ห้ามเครียดเลย มาทำหน้าที่นี่นะจ๊ะ ไม่ต้องเครียดนะ โปรแกรมส่วนลดมีเยอะนะคะ อยากได้ส่วนลดอยากได้อะไร บอกแอดมินได้เลย บางคนกลัวไม่เคยเข้าคลินิกความงามกลัว บางคนมาจากต่างจังหวัดก็กลัวอีกกลัวหลายเรื่องไม่ต้องกลัวนะคะ หมอ คนไหนที่สนใจนะคะ ก็เข้ามาพบหมอได้เลยนะคะ หมอดูแลให้นะคะ สวยเติมได้ ไม่ต้องเครียด ใครที่พลาดโปรดีๆไป ให้ติดตามไลฟ์สด เรามีโปรดีๆในไลฟ์สดให้ตลอดเลยนะคะ ให้สำหรับสมาชิกแฟนคลับเท่านั้นด้วยนะคะ มีใครอยากทำอะไรอีก แล้วเราก็มีไหม มีไหมสลายไขมันค่ะ ไหมไลโปของเรานะคะ คนไข้ ซี เอฟ Pro ไว้ก่อน แล้วมาเลือกได้ แต่แนะนำวันนี้ให้ ซี เอฟ Pro ไหมน้ำค่ะ เพราะว่าไหมน้ำถูกที่สุดแล้วในประวัติการนะคะ ไม่มีถูกกว่านี้แล้วค่ะ บอกเลยนะคะ ซี เอฟ แล้วต้องโอนจองด้วยนะคะ โอน หนึ่งพัน นะคะ ที่สาขาศรีนครินทร์นะคะ จะเป็นคุณหมอรัฐแล้วก็คุณหมอออน คุณหมอที่นี่มีประสบการณ์เยอะทุกคนเลย คุณไข้ไม่ต้องกังวลนะจ๊ะ ไปทำสวยได้เลย และที่สำคัญเนี่ย โปรโมชั่นเพียบ เพียบจริงๆ แล้วก็มีส่วนลดส่วนแถมให้แบบเวอร์วังอลังการมาก คุณชมพู่โอนโอน <laughs> โอนโอน เดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> ถูกต้อง โอนมาก่อนค่ะ โอนมาก่อน เพราะว่าโปรเด็ดๆเนี่ยไม่ได้มีทุกไลฟ์นะคะ มีแค่บางไลฟ์เท่านั้นนะคะ คุณจริยาบอกว่าทำทุกอย่างเลยนะคะ <laughs> สวยค่ะ เชื่อหมอนะคะ เชื่อหมอไม่ผิดหวัง คุณซันนี่หมอเข้าที่สยามสแควร์ค่ะ ที่ศรีนครินทร์นะคะ จะเป็นคุณหมอรัฐแล้วก็คุณหมอออน เก่งทั้งสองคนเลยนะคะ ทำสวยค่ะไหมน้ำเราช่วยเรื่องอะไรบ้าง ช่วยเรื่องยกกระชับ กระตุ้นคอลลาเจน หน้าใส ฉ่ำวาว เติมใต้ตาสวยเป๊ะเวอร์นะคะ ก็ช่วยเยอะเลยบอกเลย ฉีดไปเห็นชอบทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ได้เรื่องยกหน้าด้วยนะคะ ซี เอฟ Super Lift นะคะ ก็ ซี เอฟ เสร็จแล้วโอนจองนะคะ มาเดี๋ยวหมอทักหานะคะ อย่าลืมแอดอาทิตาคลินิกเป็น friend ด้วย เป็นเพื่อนด้วยนะคะ หมอจะพิมพ์คำว่าคร่าไปก่อนนะคะ และเดี๋ยวหมอไปตามตอบใน inbox อีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ไหมน้ำลดราคาพิเศษนะคะ เฉพาะในไลฟ์สดเท่านั้น เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ ถูกเวอร์นะคะ บอกเลยว่าแจกเลยทีเดียว เพราะว่าราคาค่อนข้างแพงนะคะ แล้วก็เราให้พิเศษสำหรับเพื่อนๆที่โอนจองนะคะ ซี เอฟ แล้วก็โอนจอง โอนจอง หนึ่งพัน บาทนะคะ จองทำที่ซีคอนสวยเลยนะคะ คุณพัสมนนะคะ ส่งรูปมาเลยใน inbox หมอช่วยพิมพ์ตอบอยู่แล้วใน inbox นะคะ ใน inbox ก็คือในข้อความนะคะ หมอตอบเยอะเลยนะคะ มีหลายคนที่หมอเป็นคนเข้าไปคุยเองนะคะ เวลาเพื่อนๆคุยนะคะ ถ้าจะสะดวกเนี่ยทิ้งเบอร์โทรติดต่อด้วย เพราะบางอย่างเนี่ย บางทีเราพิมพ์อธิบายไป บางทีคนไข้ไม่เหมือนพูดคุยกันนะคะ พูดคุยกันเนี่ยจะอธิบายได้ชัดเจนกว่า สิ่งที่คนไข้ต้องการ คนไข้บอกหมอได้เลยนะคะ อะไรที่หมอจัดให้ได้ หมอจะจัดให้นะคะ เพราะว่าปัญหาแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันนะคะ แล้วก็แต่ละคนเนี่ยมีงบที่แตกต่างกันด้วยนะคะ แต่ทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันก็คือสวย ทุกคนอยากสวยนะคะ เพราะว่าเวลาที่สวยแล้วทุกคนก็มีความสุข พอมีความสุขแล้วก็มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตมากขึ้นนะคะ ฟิลเลอร์ ห้าพัน บาทค่ะ ห้าพัน บาทนะคะ โอนจอง หนึ่งพัน โอนจอง หนึ่งพัน ได้หน้าใส หนึ่ง เข็ม สลายไขมัน หนึ่ง เข็มนะคะ สนใจใต้ตาตอนนี้เรามีโปรใต้ตาได้ Restylane Vitalite ได้ Eye Contour ได้ Botox ได้สลายไขมัน ในราคา หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ คุณคนไข้ที่สนใจปัญหาใต้ตานะคะ ร้อยไหมยกกรอบหน้า ถ้าคุณจริยามีงบ แปดพัน ทำ MiniFaceLift นะคะ แต่ถ้าคุณจริยามีงบเกิน ก็คือมีสัก หมื่นสองพัน จะทำ SuperLift ค่ะ สี่เส้น โปรจะเหลือ หมื่นสองพัน บวกกับอีกสองเส้น หนึ่งหมื่น จะเป็น สองหมื่นสองพัน โปร SuperLift สี่เส้นนะคะ <gasps> คุณพนิดาบอกว่าฉีดใต้ตาถ้านอนดึก ใต้ตาก็บวม ใช่ นอนดึกก็จะแก่เร็วค่ะ เพราะว่า growth factor น้ำได้นะคะ เราฉีดไหมน้ำได้หน้าก็จะเด็ก ผิวก็จะละเอียดค่ะ ความสวยเติมได้ คนไข้ไม่ต้องเครียดนะคะ สายตาหมอสั้นแล้ว <laughs> เป็นคุณป้านะคะ อ่ะเราถอดแว่นกันบ้าง พอถอดแว่นปุ๊บอ่านคอมเมนต์ไม่เห็นเลยนะ <laughs> ขอใส่แว่นหน่อยนะคะ พรุ่งนี้เจอกันนะคะที่สาขาปิ่นเกล้า สาขาปิ่นเกล้าย้ายมาอยู่ที่สาขาริมถนน ติดคำว่าติดป้ายคำว่าบรม สองทับสอง ลานจอดรถอยู่ที่บรม สองทับหนึ่ง จอดรถได้นะคะ หรือจะจอดหน้าร้านก็ได้นะคะ แล้วก็ทีมแพทย์ฝากทีมแพทย์ด้วยทีม แพทย์เก่งจริงๆนะคะ มีประสบการณ์มากกว่า หก ปีทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ประสบการณ์ของเราเนี่ย เราเทรนทีมแพทย์ของเราเข้มข้นเลยนะคะ แล้วก็เจอกันนะคะ พรุ่งนี้นะคะ เจอกันที่สาขาปิ่นเกล้าอยู่ที่บรม สองทับสอง นะคะ คลินิกอยู่ริมถนนค่ะ บ๊ายบายนะคะ อยากหน้าละเอียดก็ฉีดไหมน้ำเลย แนะนำให้ ซี เอฟ โอนจองในไลฟ์สดนะคะ จะลดราคาเหลือ เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ หนึ่ง ซีซี นะคะ วันนี้ลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ